มาออกแล้ว ขณะนี้ ฟาเรนไฮต์เป็นตัวนำที่ไปสี่ขณะนี้เพชรแท้ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้ว หนุ่มจริงใจเป็นตัวที่สอง เจ้าผู้ผาที่สามที่ไปสามขณะนี้ เพชรแท้เป็นตัวนำ หนุ่มจริงใจเป็นตัวที่สองเจ้าผู้ผาที่สามถัดไปเป็นฟาโรสไป ที่โค้งป้ายสิบอกทางตรงขณะนี้เพชรแท้ยังเป็นตัวนำขณะนี้เพชรแท้เป็นตัวนำเจ้าผู้ผาเป็นตัวที่สองฟาโรสไปที่สามขณะนี้เพชรแท้ยังเป็นตัวนำเจ้าผู้ผาเป็นตัวที่สอง ที่9นี้ทางสนามได้รับเกียรติจากคุณวิชาญสุวรรณเจริญให้เกียรติมรวรรณเจ้าของม้าชนะครับ ในเที่ยวที่9นี้ทางสนามได้รับเกียรติจาก
เกียรติมรวันเจ้าของม้าสุวรรณเจริญ
คุณวิชาญชนะครับ การแข่งในเที่ยวที่ 9 เพชรแท้หมายเลข5ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 0.15 วินาที เจ้าภูผาหมายเลข1กชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 1.10 วินาทีฟาโรสไปร์หมายเลข4กชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 1.60 วินาทีหนุ่มจริงใจหมายเลข3กชนะที่ 4 เวลาวิ่ง1นาที 1.62 วินาที เพชรแท้หมายเลข5ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 0.15 วินาที เจ้าผู้ผาหมายเลข1กชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 1.10 วินาทีฟาโรสไปร์หมายเลข4กชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 1.60 วินาทีหนุ่มจริงใจหมายเลข3กชนะที่ 4 เวลาวิ่ง1นาที 1.62 วินาทีครับ